สวัสดีค่ะ
ดีค่ะวันนี้นะคะก็พบกับช่องสียุ้ยแฟมิลี่ สียุ้ยแฟมิลี่
I gotta convince myself I don't want it, even though I
วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิว
เป็นเครื่องคิดเงินนะคะก็จะมี
เป็นแคชเชียร์เอลซ่าค่ะ
แล้วก็มีของนะคะแถมมาด้วยนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาแกะกันเลย อะไรมาแกะกัน
ตึ๊บ
แกะ
อ่ะตื่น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 
ว้าว
สวยจังเลย
แต่เราดูกล่องไม่ได้เลยเดี๋ยวพี่ยองดูกล่อง
เราต้องมาแกะตรงด้านล่างกันก่อนนะแกะแบบนี้
แล้วเขาพี่ยองขอแกะกัน
แกะโคลานะแกะโคลา ขอให้หมุน
นี่ได้แล้วค่ะ
หมุนอย่างนี้นะคะ
พี่พออยากแกะ
ปุ๊บแล้วก็ดึงออก แล้วก็มาดึง ปึ้มออกมาแล้ว
ว้าวตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างนี้แต่เราแต่เราเล่นได้แค่ตรงนี้
อันนี้เปิดลิ้นชักได้เราต้องมาใส่ถ่านกันก่อน
แล้วตรงนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
ไอ้
มาเลยถ่านแตก เรามาใส่ถ่านกันเถอะ
มาแล้วค่ะ
เราก็ต้องหาด้านหลังตู้มัน
นี
แล้วเราก็จะเจออย่างนี้นะทุกคน
่ ก็แกะ
ไหนพี่เอาตรงนี้
แกะไว้อ่างแกะไว้อ่าง นี่
ว้าว
ใส่ใส่ใส่ ปึ้มก็ แล้วก็
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ย มันมีเสียง นี่เรา อุ้ยมีเสียงด้วยแต่เรามาแกะตัวสินค้ากันก่อนเลย
ลองจีสิ
เดี๋ยวพี่เอาขอนะคะขอ
ก็มาแกะ
ก่อน
เหมือนจิ๊บเลยอ่ะ
โอ้ สินค้า โอ้
จะงง
สินค้าเยอะสินค้าเยอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เรามีนี่ด้วยค่ะเป็นกุญแจ
เฮ้ยกระปุกเปิดได้
นี่ทุกคนดูนะ มันให้เสียบตรงนี้นะคนดูรูปตรงนี้นะ โอ้เปลี่ยนรูปได้ด้วย เปลี่ยนได้ถึงสามรูปเลย
พี่เอ๋ยมันคาอะไรอยู่ตรงเนี้ย
รูปบัตรรูปบัตร นี่
โอ
น่ารัก้ อะไรอยู่ตรงนี้
มาแนะนำสินค้ากันก่อนเลยสินค้ามีอะไรอ่ะแนะนำกัน
อันนี้นะคะเป็นกล่อง
เยลลี่
ใช่ค่ะเป็นเยลลี่ในนี้มีเยลลี่
ปลอมๆนะ อันนี้เป็นนมค่ะ นมน่าจะเป็นรสสตรอเบอรี่นะเพราะมันเป็นสีชมพูชมพู
นี่
อันนี้เป็นไอติม
ไอติมเหรออ๋อไอติม อันนี้เป็น
อันนี้เป็นกล้วยนะคะมีสามลูกนะคะหนึ่งหวี นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
อู้อันนี้เป็นเหรียญ
อันนี้เป็นแบบเป็น กระป๋องแล้วก็เป็นแบบขวดๆนะแต่ไม่รู้มันคืออะไร
มันคือเหรียญเรามาแกะดูกันไหม
อันนี้เป็นน้ำเปล่าขวดน้ำเปล่า
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วก็เลมอนสีเหลือง
อันนี้ก็เป็นเหมือน
คุกกี้
ว้าวอะไรเปิดได้ด้วย
คุกกี้นะเป็นคุกกี้
กล่องสามารถเปิดได้ด้วยนะ แล้วเขาก็มีตะกร้ามาให้ด้วยสีฟ้าน่ารักมากเลยหูขยับได้ด้วย
ใช่ จิ๋วมากเลย
โอ้
นะ
กล่องเบเกอร์
จิ๋วมาก
แล้วก็เป็นบัตรเครดิตนะคะเป็นรูปเอลซ่ากับอันนากำลัง จับมือกันแล้ว
ดูกัน
พี่ออมชอบ
ก็มี ลมพัดมีใบไม้ปลิว แล้วก็สิ่งสำคัญของการซื้อเลยใช่ไหมคะทุกคนตังค่ะตัง
อ่า
มาแกะตังพี่ออมปิดเสียงก่อน
แกะเหรียญแกะเหรียญเลยนะคะพี่
อ่ะพี่ออมอย่ามาเล่นเสียงมันดัง เช็คไป นี่
โอ้โหพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยมันลอกมันลอก
เออขอยืมกันไกลหน่อยกันไกลใจมาก
นี่ตัง ตังไม่ออก อ่ะพี่ออมแนะนำตัง
โอ้
เออมัน
หน่อย
เออเออเออ
มีแบงค์อะไรบ้างคะตัง
โอ้
มีแบงค์พันค่ะนี่แบงค์พัน เป็นสีฟ้าค่ะ
อุ้ย
แล้วก็แบงค์ ห้าร้อยค่ะเป็นสีม่วงเป็นรูปเอลซ่านี่เป็นรูป
อันนี้เป็นแบงค์ร้อยนะคะสีแดงเป็นรูปอันนา
อันนี้เป็นแบงค์ ห้าสิบเป็นรูปของ
คริสตอฟ
คริส
คริสตอฟ อันนี้แบงค์ยี่สิบสีเขียวเป็นรูปโอลาฟ และอันนี้เป็นแบงค์สีเหลืองเป็นแบงค์สิบบาท
รูปอะไรนะคะพี่เอ๋ย
จำไม่ได้แล้วค่ะ แล้วเขาก็มีเหรียญมาให้นะคะพี่ปาก็แกะออกมาแล้วค่ะ นี่เหรียญก็มีเหรียญ
ขอยืมหน่อย
เป็นเหรียญห้าสิบนะคะ
ขอดูหน่อย
อันนี้เหรียญยี่สิบ นี่ก็เหรียญยี่สิบ
โอ้สวยอ่ะ
เหรียญสิบ เหรียญห้าสิบแล้วก็เหรียญสิบอีกหนึ่งเหรียญ ก็เหมือนว่าจะมีห้าสิบสองเหรียญยี่สิบสองเหรียญแล้วก็สิบบาทสองเหรียญนะ
ไม่ใช่ใส่
แล้วตรงนี้นะคะเขาก็มีให้เลื่อนตรงนี้ด้วยนะก็จะมีใบเสร็จออกมาด้วย
เลย
สามารถไหลเข้าไปได้
รายละเอียดแบบเยอะมากเลยนะ
เออ อะไร
แล้วตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมีเป็น ชั้นออกมาได้ด้วยปึ้ม
นี่นะคะเป็นรูปภาพเอลซ่า
ภาคสอง
สอง
นี่ก็วางของได้
ค่ะ
<laughs> มีเสียงด้วยมีเสียงมันใส่ไม่ได้ทุกคนมันติด
ใส่ได้
นี่เราก็จะใส่เข้าเวลาเราจะปิดเราก็ดันเข้าไปเลย ปุ้ม
เดี๋ยวเรานะคะจะมาเล่นกับนี่สินค้าของเรานะ
อันที่
ที่ออมขอเล่นนิดหน่อย ไปเลยนะ
เราไม่ต้องทำอะไรนะคะเวลาเรามีสินค้าใช่ไหมเราก็กดเฉยๆ ก็จะมีเสียงดังๆออกมาเลย
กดตรงไหนอ่ะ
ไม่ต้องกดแค่นี้กดไปกับสินค้านี้
อ๋ออย่างนี้เหรอ
มีเสียงตึ๊ดตึ๊ด แล้วตรงตัวเลขมันก็จะมีเสียงด้วยนะ
นี่ นี่ไงพี่ไอ้คนเหมือนจริงอ่ะทุกคน
เออมันมีแบบอันนี้ให้ด้วย เฮ้ยทุกคนมันมีแบบที่ติดตรงนี้ด้วยอ่ะเหมือนจริงมากเลยอ่ะ อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี อันนี้ก็มี
แต่อันนี้ไม่มีนะ
น่ารัก
จะเผื่อเขาไม่ติดมา
พี่ปอชอบที่ติดมากเลยค่ะ ส่วนอันเก่าของเราก็มีนี่อันจิ๋ว
ถ้าใส่เยอะของเยอะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหซื้อเยอะจัง
เฮ้ยดูสิด้วย
พี่ปอจะซื้อรถเข็นด้วยนะแต่การ ซื้อผักด้วยซื้อผักเป็นกล่องเลย พอเล่นดีๆสิคะ
อ่าเดี๋ยวเรานะคะจะมา
เออแล้วไป
จัดแจงของกิน
เรามาจัดของกันเลย
ออมชอบมาก
เดี๋ยวเอาเครื่องไปเล่นก่อนเลยไม่อย่าทำให้มันพัง นี่เราจะเอาของใส่ถาดนี้ มาวางให้เรียบร้อยกัน
เส้นเทน
เฮ้ยตรวจแล้วต้องเอาลิ้นเกือบไป
เอากุญแจเสียบด้วยค่ะ ปุ๊บ นี่มีกล้วยแล้วก็มีผลไม้เพิ่มอีกหนึ่งอัน นี่สินค้าเรามีเยอะ เราจะขายให้ลูกค้าให้หมดเลย อะไรเนี่ยอันนี้ของอันเก่าที่เราเคยรีวิวไปแล้ว
ไม่เคยรีวิว
เอา เอามาเล่น ได้กัน
มอง
เอ้ยมันเปิดฝาได้ด้วยนะมันเป็นเหมือน
นี่เราจะค่ายจะค่ายขอจะค่ายสิ
เป็นไอศครีมนะมันเปิดฝาได้
เฮ้ย ค่ายสูงเฮ้ยค่ายสูงมาก
นี่ไง เปิดฝาได้
เนี่ยเป็นไง
น่ารักมากข้างในมันก็เป็นแบบบูๆนะ
ส่วนกล่องจิ๋วมากเลยนะคะกล่อง
ดูซี่สินค้าของเรา
นี่แก
มาเลยเรามาคิดเงินกัน
เดี๋ยวเขากลับเลย
อ่าเดี๋ยวเรานะคะจะมา
พี่ไฟไฟไฟฉุกเฉิน
เอาตังมาให้เราเลยไม่งั้นเราจะซื้อไม่ได้
ดูดิตามหมด
เทออกมาเลยล่ะ
ยังเหลือตังอีกอะในเนี้ย
มันเป็นตังของอันเก่าใช่ไหม พี่ปอจะเป็นคนคิดเงินนะ
ไม่ตะกร้าตะกร้าอันนี้แบบไปซื้อของ
นี่อย่างพี่เอ๋ยอันนั้นของพี่ออมไปเลย
ทำไมเบลมันจิ๋วขนาดนั้นพี่เอ้ย
เอาพี่พี่พี่
มา
จริงคิดสิว่าเป็นไงเงินนะ
มาเดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนเลยนะ
โอ้ยเจ๊
มาเร็วมาเร็ว
ยังไง
เร็วเดี๋ยวร้านเขาปิดเราต้องรีบไปซื้อก่อน
ทำไมอันนี้มันไม่ได้อะ
มันไม่ได้มันไม่เหมือนกัน
เดี๋ยวรีบไปซื้อรีบไปซื้อกันเถอะไปไปไป
อืมว้าวมีของให้ซื้อเยอะแยะเลยซื้ออะไรดีนะ
เนี่ย
ซื้อ แครอท
เอาข้าวโพดดีกว่าจะให้นมข้นกินดีกว่าพี่อาจะซื้อ เอาทำไมต้องหนีด้วยคะนี่ไม่ได้บอกหรอกนะคะ ร้อนเลยนะเริ่มดีกว่า ไอศครีม
แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วล่ะ
ขอตรวจไข้ไว้ก่อนนะคะโอเคพี่สุ
ไปจ่ายเงินดีกว่า จ่ายเงินค่ะจ่ายเงินค่ะ
ไปเลยนะคะอึ๊บ
มันฉัน
นี่ค่ะ
ใส่ก่อนนะคะใส่เทียค่ะ
คิดเงินเลยค่ะซื้อแค่นี้แหละค่ะ
ไปดีกว่า
ค่ะอึ๊บ ใส่ค่ะค่ะ เออได้
โอ้มีเสียงด้วย มีไฟมีเสียงดีจังจัง ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
อืม
ฉันจ่ายด้วยบัตรเครดิตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
รูดเลย
รูปผิดด้านค่ะคุณแม่ค้าคะ รูปผิดด้าน อืมถูกแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเราของเรา
อันนี้ขอใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ว่าเลยค่ะเออเออเอาไปเยอะมากค่ะพอแล้วพอแล้วพอแล้วขอบคุณเชนค่ะ
ใช่ภาษีอะไรนะไป ฉันซื้อเยอะฉันชอบกินอะไรเยอะ
คุณเอาบัตรไหมคะ ไม่บัตร
รูปบัตรค่ะ
ไม่บัตรค่ะ
ใส่ไปได้ไปได้ไปได้
อุ้ย
มา
นะ
ขอบคุณค่ะ
ลูกมันเกิดคล้ายกันจ้า
อืมสนุกมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกเราสามคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ก็อย่าลืมกดกระดิ่งข้างล่างด้วยนะคะ
วันนี้พวกเราสามคนขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย